กระเป๋าสตางค์สีเขียวและสีน้ำตาลเป็นสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลเสริมในเรื่องการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังแท้และหนัง PU กระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นใบสีน้ำตาลหนัง PU ค่ะซึ่งด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะเราลงยันคาถาที่มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาเป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีด้านนี้เป็นยันพลังตัวเลขค่ะซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานค้าขายเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์รวมถึงในเรื่องของชื่อเสียงนะคะซึ่งเราก็ได้จัดเต็มความเป็นมงคลรวมถึงชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองยันพลังตัวเลขชุด4289และ6395เป็นยันพลังตัวเลขที่หลายคนนิยมใช้กันมากเลยทีเดียวนะคะด้วยยันพลังตัวเลขชุด4289จะช่วยในเรื่องของการค้าขายการเงินเสน่ห์วาจาโดยมีชุดคู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามายันพลังตัวเลขชุด6395ช่วยในเรื่องของโชคลาภโชคลาภจากการเงินการงานการค้าขายการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลแต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนี้ขึ้นอยู่กับฐานบุญนะคะด้วยมีชุดคู่เลข6395เป็นชุดคู่เลขศาสตร์ชั้นสูงที่จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้านในของกระเป๋าสตางค์ใบนี้ค่ะเราลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและโชคลาภเรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยทีเดียวนะคะตัวกระดุมใส่เหรียญเราจัดทำเป็นพิเศษค่ะด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมาย infinity สัญลักษณ์สากลดึงดูดเงินทุกสกุลเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้านข้างมีช่องใส่บัตรจำนวน5ช่องซึ่งเลข5ถือเป็นเลขมงคลค่ะด้านในของกระเป๋าสตางค์สามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ 1,000 บาทได้ทั้งใบเลยนะคะลักษณะของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะค่ะนี่คือลักษณะของกระเป๋าสตางค์หนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะรูปแบบของแม่เหล็กดึงดูดเงินก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินใบนี้ราคาใบละ789 บาทหนัง PU จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปีนะคะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวใบนี้เป็นหนังแท้นะคะเรารับประกันหนังและซิป1ปีรุ่นนี้เป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบค่ะโลโก้ของกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งที่มีดวงตาราดวงตาลึกลับแห่งเทพเจ้าเครื่องรางดึงดูดเงินสากลใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะตัวจับซิปออกแบบเป็นพิเศษค่ะด้วยเครื่องหมาย Infinity ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดรวมถึงเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐสัญลักษณ์สากลดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ทุกสกุลลักษณะของกระเป๋าสตางค์ด้านนอกก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ค่ะเราลงยันคาถายันนี้เป็นยันล้านนาที่มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาลักษณะของยันก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะรุ่นนี้ก็จะลงยันศาสตร์ตัวเลขชุด4289และ 6395 ไว้ที่บริเวณผิวของหนังกระเป๋าสตางค์เลยนะคะเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นหนังแท้เราจึงสามารถกดทับยันพลังตัวเลขและยันคาถาไว้ที่ด้านในของกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะรูปแบบก็จะมีลักษณะแบบนี้ช่องใส่บัตร8ช่องค่ะซึ่งเลข8เป็นเลขแห่ง infinity และชาวจีนยังถือว่าเลข8เป็นเลขมงคลที่หมายถึงการเงินนะคะลักษณะของกระเป๋าสตางค์ด้านในก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะซึ่งเราก็จะมีตัวคั่นไว้นะคะเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันท่านไหนที่มีเศษสลิปหรือว่าเศษข้อความอะไรก็สามารถใส่ไว้บริเวณช่องด้านนี้ได้นะคะไม่แนะนำให้ใส่บริเวณด้านนี้นะคะเพราะว่าพลังงานจะปะปนกันนะคะค่ะด้านนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านในสามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ 1,000 ได้รูปแบบก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะค่ะรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังแท้นะคะรุ่นนี้เราแจกฟรีทันทีค่ะผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะท่านไหนที่รับเป็นผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เราจะมีคาถาและวิธีการบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทำเป็นนามบัตรใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้นะคะค่ะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวใบนี้ราคาใบละ 1,565 บาทเรารับประกันหนังและซิป1ปีแถมฟรีทันทีค่ะผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงนะคะกระเป๋าสตางค์ใบยาวใบนี้เป็นหนัง PU นะคะซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์มีสายคล้องที่สามารถถอดเก็บได้นะคะซึ่งสายคล้องเราได้ออกแบบเป็นพิเศษค่ะให้มีจี้ดึงดูดเงินนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลทุกจุดเลยนะคะด้านนอกจี้ก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ S ดอลลาร์สหรัฐและเครื่องหมาย Infinity ด้านข้างเราก็ได้จัดทำความเป็นมงคลนะคะด้วยเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐยิงเลเซอร์ไว้ที่บริเวณตัวจับซิปเลยนะคะตัวจับซิปค่ะสามารถเป็นตัวจับซิปและสายคล้องไปในตัวเลยนะคะเรียกว่าสวยงามพรีเมียมเลยค่ะซิปก็ลื่นมากเลยนะคะเดี๋ยวลักษณะซิปก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะเราจะลงยันศาสตร์ตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ซึ่งยันพลังตัวเลขนี้จะช่วยในเรื่องของการเงินการงานค้าขายเสน่ห์เมตตาทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะบริเวณด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะด้านนี้เราก็จะลงยันศาสตร์ตัวเลข 16 ตัวนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยทีเดียวด้านนี้ก็จะเป็นพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เสริมในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินด้านนี้ก็จะเป็นยันคาถาค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลการเงินการงานโชคลาภเลยทีเดียวนะคะช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่องนะคะซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจะถือว่าเลข 8 เป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่ง infinity เป็นเลขแห่งการเงินที่จะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภได้ดีทีเดียวค่ะตรงกลางของกระเป๋าสตางค์นะคะสามารถใส่เหรียญได้นะคะรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ด้านในก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะและตัวจับซิปก็เป็นสัญลักษณ์จี้ดึงดูดเงินเหมือนกันนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ก็จะมีรูปแบบนี้นะคะค่ะสวยงามเลยทีเดียวนะคะรุ่นนี้ด้านนอกก็จะมีโลโก้เหมือนกันนะคะด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่สลิปหรือเศษกระดาษนะคะเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันนะคะก็ค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวนะคะค่ะรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง PU ใบนี้นะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้รุ่นนี้ราคาใบละ 987 บาทค่ะกระเป๋าสตางค์หนัง PU จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปีนะคะ กระเป๋าสตางค์2ใบนี้นะคะเป็นรุ่นหนังแท้ซึ่งก็จะมีทั้งสีน้ำตาลและก็สีเขียวค่ะ ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ก็จะมีลักษณะคล้ายกับรุ่นหนัง PU นะคะ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะคะ รูปแบบก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ บริเวณด้านนอก เรามาดูด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะด้วยความที่เขาเป็นหนังแท้นะคะ เราจึงสามารถกดทับยันพลังตัวเลขไว้ด้านในของกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ ก็จะมีความเป็นมงคลทั้งหมด 4 จุดเหมือนกันนะคะ ช่องใส่บัตรก็จำนวน 8 ช่องเหมือนกันเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆนะคะ แต่รุ่นนี้นอกจากจะเป็นหนังแท้แล้วนะคะ ก็จะมีความเป็นพิเศษตรงที่ว่ามีช่องใส่ธนบัตรจำนวน 4 ช่องนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นซิปสีทองลื่นเลยทีเดียวนะคะ ตัวจับซิปก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ จะมีเหรียญนำโชคที่เราใส่เข้าไปด้านในของกระเป๋าสตางค์ให้นะคะ ซึ่งเหรียญนี้ผ่านพิธีปลุกเสกเป็นเหรียญตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นจะถือว่าในกระเป๋าสตางค์ถ้ามีเหรียญนำโชคนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภได้ดีมากๆนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังได้เพิ่มความเป็นพิเศษด้วยการนำไปปลุกเสกนะคะค่ะด้านในของใบสีเขียวก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะค่ะลักษณะด้านในของกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะใบสีเขียวเหนียวซับก็ถือได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยทีเดียวนะคะค่ะสายคล้องก็สามารถถอดเก็บได้นะคะ ตัวจับซิปก็ทำเป็นพิเศษเลยนะคะ มีเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐเราสั่งยิงเลเซอร์เป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภรวมถึงตัวจับซิปนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามพรีเมียมเป็นมงคลเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะการใช้งานก็นอกจากจะเป็นตัวจับซิปแล้วก็ยังเป็นสายคล้องได้ด้วยนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นรูปแบบเหมือนกันนะคะ บริเวณด้านนอกทั้งหนัง PU แล้วก็หนังแท้นะคะค่ะด้านนอกก็สามารถใส่สลิปหรือว่าเอกสารอะไรที่เราไม่ใช้แต่ต้องการเตือนความจำได้นะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้เรายังจัดโปรโมชั่นนะคะ แจกผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงนะคะ ซึ่งท่านไหนที่รับเป็นผ้ายันเราก็จะมีเคล็ดลับวิธีการบูชาและคาถาส่งเป็นนามบัตรให้นะคะ ซึ่งผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์และธนบัตรขวัญถุงณเวลานี้ที่วัดเจดีย์นะคะ ให้บูชาในราคาผืนละ 1,000 บาท แต่เรานำมาแจกฟรีให้สำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขรุ่นหนังแท้ ซึ่งหนังแท้เรารับประกัน 1 ปีนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังแท้ใบนี้จะมีความพิเศษตรงที่มี 2 สีนะคะ ทั้งสีน้ำตาลและก็สีเขียว ราคาใบละ 1,965 บาทค่ะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะ เรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น วิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข และขออนุญาตครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่ด้านในของกระเป๋าสตางค์ไปให้ทุกท่านนะคะ กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะ เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา เรียกว่าให้เฮงให้ปังกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วได้ประมาณ 3 เดือนปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่กระเตื้องขึ้น ซึ่งถือว่ามีจำนวนน้อยเลยทีเดียวค่ะ ใน 100 ท่านก็จะเจอประมาณ 1-2 ท่านนะคะ ให้ทักกลับเรามาที่ LINE ID rabsup เรามีเคล็ดลับพิเศษค่ะ รับประกันได้เลยค่ะ ถ้าท่านใช้เคล็ดลับของเรานะคะ การเงินของท่านจะดีขึ้น สนใจเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะ ที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ